ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นแม่ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นแม่ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหง ให้ส่งคอยเปียกส่งคอย
เมฆฝน
เจ้าเมฆฝนก้อนหนึ่งกำลังล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า มันมองลงมาเห็นหมู่บ้านเล็กๆที่แห้งแล้ง ต้นไม้ก็เริ่มเหี่ยวเฉาใกล้ตาย แต่เจ้าก้อนเมฆก็ลอยผ่านไปโดยไม่ปล่อยฝนลงมาสักหยดเดียว เจ้าเมฆฝนลอยตามสายลมไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็โดนลมพัดผ่านมาจนถึงมหาสมุทร แล้วมันก็ปล่อยฝนให้ตกลงมาอย่างหนัก จนกลายเป็นพายุฝนขนาดย่อมไปทั่วบริเวณ ขณะนั้นเอง เจ้าเมฆฝนบังเอิญเหลือบไปเห็นภูเขาลูกหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกัน มันจึงพูดจาโอ้อวดออกไปว่า
เห็นไหมล่ะเจ้าภูเขา เมฆฝนอย่างข้ามีภาระหน้าที่ที่สำคัญ โดยการเติมน้ำให้กับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไกลโพ้นเชียวนะ
ภูเขาจึงตอบไปว่า
สิ่งที่เจ้าทำช่างไร้ค่านัก และเจ้ายังทำให้ชาวประมงเดือดร้อนเพราะพายุฝนของเจ้า มหาสมุทรไม่ได้ต้องการน้ำฝน สายฝนน่าจะทำประโยชน์ให้กับหมู่บ้านอันแห้งแล้งมากกว่า
เจ้าเมฆฝนได้คิดและเห็นจริงดังภูเขาว่า จึงรีบมุ่งหน้าไปปล่อยน้ำฝนยังหมู่บ้านแห่งนั้น เมื่อชาวบ้านเห็นฝนตกลงมา พวกเขาต่างก็โห่ร้องดีใจ พร้อมกล่าวขอบคุณเจ้าเมฆฝนสำหรับสายฝนอันมีค่านั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้อำนาจในทางที่ผิดย่อมไม่เกิดประโยชน์อันใด
แน่ๆเลย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องฤดูฝนค่ะ เมื่อกี้เด็กๆได้ฟังเพลงฉันคือเมฆและเพลงเมฆฝนกันไปแล้วนะคะ ฟังจากเพลงแล้วเด็กๆพอจะรู้ไหมว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร เรามาดูกันค่ะว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร เริ่มจากวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส แหล่งน้ำต่างๆก็จะมีอุณหภูมิที่ปกติ ไม่ร้อนจนเกินไป แต่ในวันที่แสงแดดจ้า ยิ่งแสงแดดแรงเท่าไหร่ แหล่งน้ำต่างๆก็จะมีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้น เมื่อแหล่งน้ำต่างๆมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นร้อนขึ้น ก็จะทำให้เกิดไอน้ำลอยตัวสูงขึ้นบนอากาศ ซึ่งยิ่งสูง ก็จะยิ่งมีอากาศที่เย็น เมื่อไอน้ำไปเจออากาศที่เย็น ก็จะก่อตัวเป็นก้อนเมฆ เมื่อก้อนเมฆก้อนใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น อ้วนขึ้น น้ำหนักมากขึ้น ก็จะทำให้ก้อนเมฆพยุงตัวเองไว้ไม่ไหว ส่งผลให้ก้อนเมฆนั้นตกลงมาเป็นสายฝนค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาเจอกับครูยานะคะ เกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ครูยาหยิบเรื่องราวเกี่ยวกับฤดูฝนมาฝากค่ะกับการทดลองดีๆ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ ที่หาได้ง่าย ๆเลย 1. น้ำแข็งค่ะ 2. ช้อนเลย เอาไว้ตักน้ำแข็งไม่ใช่เอาเข้าปากนะ แต่เราจะมาทำการทดลองค่ะ อันที่ 3ขวดแก้วหรือว่าขวดพลาสติกขวดน้ำก็ได้ค่ะ ที่หนูมีเนาะผ่าตัดครึ่งก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะคะ อันที่ 4 นี่เลยน้ำร้อน แต่ขออยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะ อันดับที่ 5 ถุงพลาสติกค่ะ แล้วก็เส้นยางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการทดลองนี้เป็นอย่างไร สักครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวกลับมา มาค่ะเด็กๆ มาทำการทดลองกันเลยดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงพร้อมแล้วทำกันเลย เริ่มจากนี้เลยค่ะครูยาขออนุญาตกลับกล้องนิดนึง จะเริ่มจากขวดก่อนนะคะ ขวดอะไรก็ได้ที่ลูกมีแต่ครูยาใช้บิ๊กเกอร์นะคะ เนื่องจากว่าหนูจะได้เห็นมากยิ่งขึ้นนะคะครูยาใส่น้ำแข็งลงไปเลยค่ะเอาใส่น้ำร้อนลงไปก่อนนะคะ อันนี้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ ร้อนมากเลยค่ะลูก ใส่ลงไปพอประมาณเนาะครูยาใส่เพียงเท่านี้นะคะหลังจากนั้นครูยาก็เอา พลาสติกนี้นะคะ ปิดเลย ปิดนะคะ แล้วก็เอาเส้นยางนี้รัดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเกิดฝนได้ยังไงนะ มันจะเป็นฝนได้จริงๆเหรอคะคุณครู หลังจากนั้นครูยาก็จะเอาน้ำแข็งใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยก็ได้เดี๋ยวครูยากดลงไปนิดนึงมันจะได้มีที่สำหรับใส่น้ำแข็งนะคะ การทดลองนี้ต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะเดี๋ยวครูยาขออนุญาตน้ำแข็งออกก่อน เดี๋ยวให้มัน เย็นนิดนึง โอเค ครูยาใส่น้ำแข็งลงไปใหม่ เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ใส่ลงไปเยอะๆเลย ครูยาขออนุญาตใช้มือดีกว่านะคะ <laughs> เดี๋ยวครูยาขยับไปใกล้ๆหน่อย มันจะได้เห็นเนาะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรากลับมานะคะแป๊บหนึ่ง มาค่ะมาดูกันนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ยเริ่มเห็นละอองไหมคะ น้ำร้อนเริ่มทำปฏิกิริยานะคะ นี่เอาเพื่อนมาอยู่ด้วย ดูนะคะว่าอะไรเกิดขึ้น เริ่มเป็นเห็นหยดน้ำไหลลงมาไหมคะ เดี๋ยวครูยาขยับมาใกล้ๆนะคะ สังเกตเห็นอะไรไหมคะ เห็นไหมคะ เริ่มมีละอองตกลงมาแล้วนะคะ เป็นเส้นๆเนาะ อันนี้ก็เห็นไหมคะ ลงมาแล้ว เปรียบได้เหมือนกับฝนเนาะ มาค่ะเด็กๆ มาสรุปผลการทดลองกันนะคะว่าทำไมมันถึงเกิดน้ำฝนได้นะคะ ก็เพราะว่าข้างล่างนี้จะเป็นน้ำร้อนใช่ไหมคะ ส่วนข้างบนคือน้ำแข็งใช่ไหมคะ เมื่อความร้อนมาเจอกับความเย็นนะคะ ก็เหมือนกับข้างล่างนี้เป็นแม่น้ำเนาะ เมื่อมีแสงพระอาทิตย์ความร้อนก็เหมือนกับแสงพระอาทิตย์นะคะระเหยกลายเป็นไอควบแน่นนะคะ บนอากาศก็เลยจะทำให้กลายเป็นน้ำฝนนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะครูยาจะไปใกล้ๆเนาะ จะเห็นได้เนาะว่ามันตกลงมาหลายรอบแล้ว ทดลองกันได้ที่บ้านนะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการสังเกตนิดนึง แต่รับรองว่าสนุกกับการทดลองแน่นอนค่ะ วันนี้ครูยาขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลตัวเองใส่แมสบ่อยๆล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
เมื่อน้ำได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำ ไอน้ำก็จะลอยขึ้นไปรวมตัวกันอยู่บนก้อนเมฆ เมื่อไอน้ำรวมตัวกันเป็นจำนวนมากๆ จึงทำให้เกิดฝนค่ะ
ฤดูร้
อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน